ผู้จัดการ รายงานข่าวในวงการธุรกิจแบบเจาะลึก เสมือนหนึ่งคุณได้เข้าไปสัมผัสกับเหตุการณ์นั้นๆด้วยตัวคุณเอง คุณรู้ได้ถึงความแตกต่างกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด หนังสือพิมพ์ธุรกิจรายสัปดาห์ผู้จัดการเจาะลึกรายงานทุกเช้าวันจันทร์ เวลาเฉียด 4,000 ชั่วโมง สำหรับกว่า 60,000 บรรทัด เราเจาะลึก ลึกเพื่อคุณภาพ ก่อนจะมาเป็น หนังสือพิมพ์ธุรกิจรายสัปดาห์ผู้จัดการหนึ่งฉบับ แตกต่างกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด สมัครเป็นสมาชิกวันนี้รับสิทธิพิเศษเกินคุ้ม
ท่านครับ ท่านต้องจับตาดูการประชุมของเฟดในรอบนี้ให้ดีนะครับ เพราะอาจจะมีการตัดสินใจจากนายกรีนสแปนที่จะให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก เพราะภาพรวมทางเศรษฐกิจของสหรัฐในไตรมาสนี้ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ ภาวะเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่น่ากลัวมากนัก แต่ ให้ระวังค่าเงินดอลลาร์ให้ดีนะครับ เพราะอาจจะร่วงลงไปอีกต่ำกว่า 90 เยน
ถ้าในชีวิตจริง
ซึ่งทางเฟดเนี่ยอาจจะต้องมีมาตรการใหม่ๆออกมา
คุณเจออะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็คงไม่ต้องอ่านหนังสือพิมพ์ Financial Day
จับตาดูการประชุมเอเปกที่โอซาก้าครั้งนี้ให้ดีๆ ที่ประชุมกำลังถกกันหนักมากเลยถึงเรื่องการเปิดเสรีทางการเงิน งานเนี้ยรู้สึกญี่ปุ่นจะต้องจับมือกับยุโรปวางมาตรการอะไรบางอย่างเพื่อกันอเมริกาออกไป ไม่แน่นะอาเซียนอาจจะต้องเปิดเสรีทางการด้านการเงินเต็ม100%เลยก็ได้ ดิฉันคิดว่าธนาคารไทยอาจจะต้องระวังตัวให้ดีเพราะถ้าไม่เตรียมตัวแล้วก็งานเนี้ย
ถ้าในชีวิตจริง คุณเจออะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็คงไม่ต้องอ่านหนังสือพิมพ์ Financial Day
ปัจจัยภายนอกให้จับตาเบิงดัชนีดาวโจนส์ซึ่งดิฉันคิดว่าเช้านี้น่าสิปรับตัวลงอีกจักหน่อยประมาณ 3 จุด ในระหว่างที่รอผลการประชุมเฟดว่า อัตราดอกเบี้ยเงินกู้สิลดลงหรือบ่ อุ้ยแต่ดิฉันว่าบ่น่าจะสร้างผลกระทบให้กับ SET Index หลายนัก แต่จุดที่ควรระวังก็คือ รัฐบาลยังบ่มีมาตรการที่เด่นชัดในการแก้ปัญหาเงินเฟ้อ
ถ้าในชีวิตจริง คุณเจออะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็คงไม่ต้องอ่านหนังสือพิมพ์ Financial Day
ไม่อ่านก็อย่าลบหลู่ ผู้จัดการสูงด้วยภูมิปัญญาตะวันออก ผู้จัดการ สูงด้วยภูมิปัญญาตะวันออก
ผู้จัดการ ผู้จัดการเปลี่ยนไป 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 ผู้จัดการเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปขนาดไหนค้นพบด้วยตัวคุณเอง
ผู้จัดการเปลี่ยนไป
กาแฟมาแล้วค่ะผู้จัดการ กาแฟค่ะ ผู้จัดการคะ
ผู้จัดการกวนขึ้นทุกวัน เพราะมีผู้จัดกวน
ไม่ลืมใช่ไหมที่พี่สั่งไว้อะแตงกวานะ พี่อะชอบ เฮ้ย มันหายไปไหนเนี่ย
ดูสิแตงกวามันยังขโมยเลย
ผู้จัดการดูสวยขึ้นทุกวัน เพราะมีเมโทไลฟ์
ไม่อ่านก็อย่าลบหลู่ ผู้จัดการ สูงด้วยภูมิปัญญาตะวันออก ผู้จัดการ สูงด้วยภูมิปัญญาตะวันออก
ทักษิณจุดกระแสหุ้นหงแดงสานฝันบอลไทยสู่ระดับโลก ออฟโรดกลางป่าความมันที่ต้องพิสูจน์ วิถีชีวิตคนยุคใหม่ทำให้ตลาดสินค้าคนอ้วนโตวันโตคืน ผู้ประกอบการในทีมปรับยุทธวิธีเดินเกมตลาดรูปแบบใหม่ ผู้จัดการรายสัปดาห์แตกต่างกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด เจาะลึกเบื้องหลังผลประโยชน์ธุรกิจประกวดนางงาม แบงก์ชาติเดินหน้าชนทวงดุลอำนาจรัฐบาล CEM กลยุทธ์มัดใจผู้บริโภคในยุคอินเทรนด์ โตโยต้าปิดเมืองจัด Expo 2005 ใหญ่สุดในรอบทศวรรษ เซเลบอสเปิดตัวยัง XCOM สร้างความแข็งแกร่งเพาะพันธุ์ไอเดีย กสิกรไทยวางยุทธศาสตร์เน้นผลของงานมากกว่าคนของใคร พบหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายสัปดาห์โฉมใหม่พร้อมรับแฟลชแม็กนิตยสารสำหรับผู้หญิงได้แล้ววันนี้ผู้จัดการรายสัปดาห์แตกต่างกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด ปรากฏการณ์ทางการเมืองโฉมใหม่ทายาทนักการเมืองแห่สมัครสส อินเทอร์เน็ตพลิกโฉมครั้งใหม่ไร้สายความเร็วสูง เผยผลสำรวจที่ดินตามแนวรถไฟฟ้าใหม่สายสีม่วง สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเดินหน้าชูความเป็น Connecting Knowledge แกะเส้นทางเดินสายอาชีพ L'Oreal ยักษ์ใหญ่ธุรกิจเครื่องสำอาง พบหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายสัปดาห์โฉมใหม่พร้อมรับแฟลชแม็กนิตยสารสำหรับผู้หญิงได้แล้ววันนี้ ผู้จัดการรายสัปดาห์แตกต่างนึกลึกกว่าที่คิด ผู้จัดการเดือนกรกฎาคมร่วมฉลองวันเกิดของ Big Sam Wind of Change The Changing of American GE Consumer Finance Will be your good citizen เกษมเตชะวัฒนากรคนไทยที่ GE ส่งไปโตต่างแดน Music Never Die by Aku The Global Link ลิงก์ทุกเรื่องนอกเมืองไทย Chrysler ทวงศักดิ์ศรียักษ์ใหญ่ Singtel กับการก๊อปปี้ความสำเร็จของตัวเองยกเครื่อง Counter Service True Hit Rating Agency สุวิทย์พึ่งเจริญ Japanese Connection บรรจุความภาคภูมิใจด้วยงานสถาปัตยกรรมขนมเปี๊ยะริมทางตั้งเส้งจัวลิเวอร์พูลว่าด้วยการเมืองเศรษฐกิจผู้จัดการรายเดือนเพื่อนคู่คิดของการจัดการเสิร์ฟพร้อมอ่านแล้ววันนี้
News updated. 24 hours.
วันนี้ที่ Mars Magazine ให้คุณค้นพบสิ่งใหม่
เรื่องไม่น่าเกี่ยวก็เป็นเรื่องเดียวกันได้ เล่มเก่าเก็บไว้ เล่มใหม่วางแผงแล้ววันนี้ ต้าเจียห่าว